สำหรับวันนี้ก็จะขอแนะนำบรรดาท่านหลายไม่ปฏิเวทาการเข้าถึงพระนาคามีเป็นอันดับที่สองแต่ว่าในตอนต้นกของบรรดาท่านพุทบริษัทคอบครนวกำลังใจของท่านว่าองค์แห่งบระโนดาบันท่านมีครบแล้วหรือยัง นั่นก็คือการนึกถึงความตายเป็นปกติเรานึกถึงความตายเป็นอารมณ์หรือเปล่าวันหนึ่งเรานึกถึงความตายีิครั้งหรือว่าไม่เคยคิดเลยรายการที่สองจิตของเราประกอบด้วยความโลภผิดศีลผิดธรรมมั้มหรือเปล่าถ้าว่าผิดศีลผิดธรรมกันไมว็โคตโกง ที่แย่งเนื้อคีดที่ไม่สมควรอันนี้มีบ้างไหมหวังประโยชน์ส่วนตนเป็นสำคัญหวังความขอบโกยเป็นสำคัญอันนี้มีไหมนี่ความจริงพระเราโอกาสมีน้อยในการขอบโกยแต่จิตไม่คิดนัมีบ้างไหมอยากจะร่ำอยากจะรวยอยากจะมั่งมีสีสุขอันนี้มีในอารมณ์จิตของเรามามหรือเนะปล่า น่ตรรศการที่สองอารมณ์ของเราที่มีความพอใจในกามคุณเห็นรูปติดรูปยินเสียงติดเสียงกระทบกลิ่นติดกลิ่นกระทบรสติดรสกระทบสัมผัสติดสัมผัสอารมณ์จิตเกิดทั่วปฏิการมารมณ์ในความสวย,ยสดใดงามในเสียงเพราะน lemons, ในกลิ่นหอมในรสอร่อยในการสัมผัสกำลังเพศ อารมณ์อย่างนี้มีในจิตเราหรือเปล่าสิ่งใดการหนึ่งอารมณ์ติดในความโกรธความเยหมัดมีความรู้สึกว่าคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดีคนนั้นตัวโน้นก็ไม่ดีคนนี้มีจริยาอย่างนั้นที่ไม่สมควรคนนั้นมีจริยาอย่างโน้นแต่อาการที่ไม่สมควรตอนนี้มีในจิตของเราบ้างหรือเปล่า ในดยการต่อไปเรามีความหลงไหลฝ่ายฟันในสัพพวัตถุทั้งหลายหรือว่าสิ่งที่มีชีวิตยังคิดอยู่ว่านั่นเป็นเรานี่เป็นพวกเราต้นเป็นพวกเราอย่างนี้เป็นต้นมีบางหรื่งถ้ายังมีอยู่แสแดงว่าเรายังดีไม่พอจะลงความว่าเรายังไม่มีอะไรจะดีเลย ถ้าเป็นบุรุษก็ถือว่าเป็นโมฆะบุรุษถ้าเป็นสตรีก็ถือว่าเป็นโมคฆาสตรีทั้งนี้เพรอะไรคำว่าโมคะก็เปล่าหาประโยชน์อะไรไม่ได้เป็นคนที่หมดช่งะวงความหาความดีไม่ได้ลเลยเพราเราไม่มีความดีเพียงแื่บรรจุไวาในใจ เนอาการอย่างนี้เป็นแค่วฏิกิเลสเบื้องต้นถ้าหากว่าจิตเรายังมีสภาวะที่เกี่ยวอย่างนี้องค์สมเด็จพระญินชินสีกล่าวว่าอารมณ์ของเรายังไม่เข้าถึงสัจเกตความดีของพุทธศาสนาแค่สักเกตมันยังไม่ถึงที่ต่อมาเราก็พิจารณาว่าความเคารพในพระพุทธเจ้าความเคารพในประธรรมความเคารพในพระสงฆ์ ความเคารพแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่หมายความว่าเราต้องปฏิบัติตามศีลวินัยถ้าธรรมะที่เป็นได้ให้ความดีให้ทรงอยู่อย่าลืมสําหรับท่านที่เป็นพระสําหรับพระและ้วนี่ไม่ใช่ประนามกันนะตือนกันงยงอย่าท่านนองตุนว่าเป็นพระถ้าพระยังจะไม่สามารถรักษากรรมวสิ์ไว้ได้ แค่ส so, so. so, ิบข้อเราไม่สามารสามารถจะรักษาไว้ได้ก็จะไปกล่าวอันใดถึงสินสองร้อยี่สิบเจ็ดเพราะสินสองร้อยี่สิบเจ็ดจะมีความละเอียดเปยิ่งกว่านั้นที่กายเคารพแต่พุพเพธรรมประสงค์ที่เราย่อมปกอบต้องปฏิบัติใน่ีสินบริสุทธิ์ทรงคุณธรรมพิเศษที่ม่ตอหล่อตัวหล่อเลี้ยงคือพรมวิหารสี แล้วก็ตัดทกะติสีมีเทวดานุสติมีอุปสมานุสติเป็นอารมณ์นี่ก็หมายความว่ารวมความแล้วเราก็ต้องมีมรณานุสติกรรมฐานคือนึกถึงความตายเป็นอารมณ์นึกถึงความดีก็โอ้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายอมรับทักงสีคือปฏิบัติให้ได้ความดีทุกอย่าง ละความทั่วทุกอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงติเตียนแล้วก็การกระทาอย่างนี้ชื่อว่าเราเข้าถึงประธรรมคือเคารพในอระธรรมแล้วก็ถือว่าเป็นการเคารพในพระสงฆ์ด้วยเพราะว่าพระสงฆ์นําอภธรรมคาสั่งสอนขอสมเดจพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาสอนพวกเราในเมื่อยอมรับกระเทีแบบนี้การละความชั่วเผยความดีนั่นก็คือ การทรงศีลบริสุทธิ์จัดว่าเป็นความดีและละความชามั่วแล้วก็ทรงตัวอยู่ในด้านคำ้สุขานี้ทรงศีลบริสุทธิ์เพื่อเียชีวะีลานุสติกรรมฐานการเคารพแต่ละธรรมเรียกว่าธรรมานุสติกรรมฐานการเคารพแต่ประสงค์เรียกว่าสังขารุสติกรรมฐานการทรงศีลบริสุทธิ์สมักระวังศีลที่ว่าสีลานุสติกรรมฐาน สีจะทรงอยู่ได้เพราะนายของผมมีหารสีคือเมตตาความรักกรรณาความสงสารถ้าเรารักเราสงสารเราก็นินทาใครเขาไม่ได้เราเสียดสีใครเขาไม่ได้เราแกล่งแกล้งใครเขาไม่ได้เราคิดประทุษร้ายใครเขาไม่ได้ถ้าเรารักจริงสงสารจริง ในอารมณ์ของพมิหารสี่นี่แล้วก็มีมุสุตามีอิชาลิสยาบุคคลเองคุณไปคาวางเฉยนี่ไม่กดข้องกรรมเล่นงานบุคคลนั้นถ้าเล่นงานเราเข้าเราไม่สามารถเฉลี่ยเลี่ยงได้พระต้องมีพมิหารสี่เป็นอย่างเลวที่ดีเต็มจิตปัญญาอารมณ์ที่ทำประจําจิตอย่าลืมนะว่าพระนี้ถ้าเรามีพมิหารสี่ทรงตัวก็าถือว่าอย่างเลวยังไม่ถึงความเป็นตา เป็นคนทำขั้นเลวของพระเท่านั้นถึ้วมาทรงพระมีหาสีแล้วก็ต้องทิ้งอัศติสีอัศติกหมายความเราไม่ดับเอียงเพราะความรักเราไม่ดัเอียงเพราะความโลภเราไม่ดําเอียงเพราะความโกรธเราไม่ดําเอียงเพราะความหลงนี่เป็นอันว่าเราไม่ดําเอียงเที่ยงขันเราทรงใจไว้เป็นปกติ นอกจากนั้นก็มีทวตาโนสติกรรมฐานเพื่อควบคุมใจในใจฮิริความอายกับบาปความชั่วเนะี่ยให้คำบัาบาปคือความชั่วชั่วดีคอยอค่อยๆแคะคนนนบ้างติคนนี้บ้างเตียงคนนนบ้างสตียงคนนนบ้างคอยอยิจฉาที่สยาเขาบ้างเขากีดกันความดีของเขาคนอื่นบ้างอะไรนี้เป็นต้นเป็นอันว่าสิ่งทั้งหลายแล้วนี้เราไม่ทําเราอาย อายแล้วก็เกรงผึ้งความชั่วนี้มันจะให้ผลเป็นทุกข์ถ้าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆผลมันก็เป็นทุกข์งยงอย่าลืมว่านี่ผมพูดกับท่านทุกคนนี่คือคนทุกคนไม่ใช่เฉพาะคนใดคนหนึง่งแ้ะต่อไปอันดับหลังที่สุดก็มีอุปสมานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์นั่นก็คือเราคิดอยู่เสมอว่าการทำความดีนี้ทั้งหมด เรากำหนดจิตว่าเฉพาะโดยอย่างยิ่งคือพระนิพพานเราไม่ต้องการอะไรเลยสิ่งที่เราต้องการนั่นคือพระนิพพานเราทำทุกอย่างเพื่อนิพพานนิพพานเราจะไปได้อย่างไรหนึ่งตัดความโลภบริการให้ทานไม่ใช่วแบบ่าดึงความโลภบริการกรอบโอยตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญที่สดุด สองตกความหลงเรื่องหน้อข,อของของแตกความโกรธเรื่องหน้ของพรมีหารสี่สามตตกความรักเรื่องหน้าอสุปสัญญาหรบว่ากายกตาาุสติสี่แตกความหลงในการใช้ปัญญาพิจารณาไว้เสมอตามความเป็นจริงของโลกว่าโลกทุกอย่างมันเป็นของไม่เที่ยง มมีสภาพเป็นทุกขระขปยติมันและทุกสิ่งทุกอย่างของโลกมันต้องสลายตัวเราคิดว่าโลกนี้เราจะอยู่เป็นยง้ท่าดท้เป็นปัจจัยของความทุกข์ชัางมันเราอยู่แล้วเราก็จะไปไปเท่านี้เราจะไม่หันไม่กลับหันหน้ามามองโลกอีกทางที่เราจะไปก็ได้ก็คือการผ่าน อย่าลืมนะว่าคนที่มุ่งผลิพานตั้งใจผลิพานไม่ต้องต,ตั้งใจแต่หมายรวมเขาคลายความโลภในการให้ทานไม่ใช่ก่อโกรธคลายความรักในการพิจรารณาเห็นสภาวะของคนและสัตว์เต็มไปด้วยความสุขประกอบือสุขสัญญาคลายความโกรธในการตัดอารมณ์อิจฉาอิยามมีความเมตตากรุณาสงสาร ไม่ใช่เห็นคนอื่นทำไมคนนั้นเลวคนนี้เลวแต่เราถ้าเราคิดอย่างไรแสดงเราเลวกว่าเขามากนะเพราะนั่นมันไม่ใช่เรื่องของเราเราเอาจิตเข้าไปยุ่งแสดงว่ากิเลสมันล้นจากใจมันถ่งปากถ้าตตดความหลงไปโดยาเราก็ตตดความหลงไปโดยการใช้ปัญญาหาความจริงมีคนที่เขาจะไปมพพานเขาไปแต่อย่างนี้ ถ้าเรามีความนลกเรามีความหลงในรูปเสียงที่ราสัมผัสเรามีความโกรธความเจ็บัตดมีอารมณ์อิจฉาดุจยา้งคนเ่นชอบเป็นทาช่อมว่ารยายยอกเสียสีคนเองนี่มันเป็นทางของนรกไม่ใช่ทางของสวรรค์และไม่ใช่ทางเกิดมาเป็นมนุษย์โอกาสที่จะเป็นมนุษย์อีกหลายแสนกับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ากิตท้าร่า,างกายโยค่ากา,า,าสาวพัทธี่ไปใหญ่ยยต้องจมปรังอยู่แนววีจีมหานรกสิ่งการนั้นเป็นอันว่าอิก,สกแสงกลับเราก็ยังไม่มีโอกาสจะครอบครองสมเด็จพระพิชิตธมานพรมศสนดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งนี้เพราะอะไรก็ยังเป็นเปรอจุดบ้างไปอสุรกายบ้างไปสติฉันาบ้างไปสัตว์นรกบ้าง ถ้าการอย่างนี้มีกับเราที่เราขาดทนจัดว่าเป็นโมะโฆะกุธบัมุชายเราเกิดมาแทนที่จะส่งความดีได้กลายเป็นคนพวกเปล่าไร้ประโยชน์มีแต่โทษอย่างเดียวนี่ทั้ทุนอารมณ์จิตเบื่อตนไว้จิตของเราส่งได้หรือเปล่าความดีที่กล่าวมาแล้วนี้นึกถึงความตายไว้เสมอไม่ประมาทในชีวิตนึกถึงคุณรรมพุทธธรรมประสง์ ไร้ความเสียนบริสุทธิ์มีพรมมหันสีไปจำใจมีเิริละอุตปะมีพรนิพพานเป็นอารมณ์จิตพอใจในการให้ทานการสงเคราะห์เพราะเรารักคนและสัตว์เสมอกานสงสารคนและสัตว์เสมอกันปรารถทาจะเกื้อกูลให้มีความสุขเนี่ยองจิตอย่างนี้เขามีแล้วหรือยัง นี่เราก็จะไม่พูดกัิถึงฌานการเข้าไปทำฌานและจิตทรงตัวนี่ยังไม่ใช่ของจริงแต่ก็ควรจะฝึกการสมาธิเรื่องการความจาัดอารมณ์พว้ใส่ของจิตแต่ว่าในขณะใดเรามีจิตคิดไว้เสมอว่าเราไม่ประมาทชีวิตวเราจะต้องตายเมื่อถึงความตายขึ้นมามาื่อไรเราคิดไว้ว่าเกิดมามันเป็นทุกข์ เราจะยอมยับร so, ับสทีพุพธะตาตรไรมีศีลเป็นต้นแล้วมีอุปสมานวิปิกรรมฐานเป็นสุดท้ายบังพ็ิพ่ผ่านเป็นอารมณ์จุละกัจิตเองต่ออารมณ์อย่างนี้ก็เรียกว่าโสดาสิกิทาคามีถ้าระดับพระสิกิทาคามีนี่ความโลภแม้เกือบไม่เหลือความรักในระหว่างเพศเกือบไม่เหลือความโกรธความเพียรบายเกือบไม่เหลือ ความหลงต่างๆมันก็เกิดไวยเหลือเหมือนกันมันบางลงไปมากเมืม่อจิตบางขนาดนี้แล้วเราก็ทำจิตก้าวผสความเป็นพา,นา,า,อาะอนาคามีที่สมหับพระนาคามีมีสองโยกสองนั่นคือการตัดการมไปันคาตพะเดิมนาจุดพิจารณากายสตา,านุสติพิจารณาเห็นว่ากายของเรา เป็นสภาพเป็นครของสกปรกโสโครกเป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นตอนไม่ใช่เป็นแ่างคิบร่างกายเมียการสามด้วสองเขาแบ่งเป็นสามสองส่วนแต่ละส่วนก็รุนแล้วถึงต้อว่าเป็นของสกปรกก็เป็นแล้วก็แปลนิจังหาความเที่ยงไม่ได้เป็นทุกขังมีสุวเรายึดถือเกาะซึ่งมันแล้วก็มีความทุกข์อนัตตามีการสลายตัวไปในที่สุด เราเห็นสภาพความจริงของขันธ์ห the no ้าพเต็มไปด้วยความโสโศกจนท่านจิตเกิดความเบื่อหน่ายที่เรียกว่านิพพานญาณที่สนับสังโยติสองของพระอนาคามีหรือว่าจัดเป็นสังโยที่ห้าในบรรดาสังโยทั้งหมดนั่นก็คือพยายามตัดปฏิฆะความกระทบกระทา่งจิตเมื่อมีอารมณ์มากระทบแล้วความไม่พอใจเกิดขึ้น ะนาคามีตัดตรงนี้ตัดอารมณ์ที่เป็นอนิจจารมณ์เพื่ออารมณ์ที่เราไม่ชอบใจอย่างคนเราพูดคำหยาบแสดงการหยาบแสดงการขัดใจให้พื้นที่ขัดเคื่องของบุคคลธรรมดาแล้วนาคามีตัดตรงนี้ออกเสียเพื่อมีอารมณที่คิดเสมอว่าธรรมดาของสัตว์โลกเป็นอย่างนั้น ขึ้นื่อว่าสัตว์ของโลกเอาอะไรจริงจังไม่ได้ทราะโลกทั้งโลกมันไปอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ในเมื่อสภาวะของโลกมันไม่เที่ยงวาจาของคนมันก็ไม่เที่ยงจริยาของคนที่แสดงออกกับเรามันก็ไม่เที่ยงผู้คนคนเดียวกันวันนี้แสดงความรักตรงนี้อาจจะแสดงาการเป็นศัตรู เพื่อความแน่นอนอะไรไม่ได้บางคนวันนี้เป็นศัตรูตัวร้ายก่ายพวกเราแต่วันพรุ่งนี้อาจจะเป็นมิตรดีก็ได้เป็นอันว่าการแสดงความเป็นมิตรดีการแสดงเป็นศัตรูก็ดีเราย่อมไม่ถือเอาเป็นสาระสําคัญที่ว่าทุกเสียงทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรทรงตัวมันเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกทําใจสบายมีความรู้สึกเสมอว่า ชาวโลกกันหลายเต็มประดิดความโอ้แล้วถือว่าจิตใจของชาวโลกคนของโลกโดยจิตใจก็เป็นของโลกโดยทีเข้าไม่ถึงธรรมย่อมมีอาการแสดงกายขึ้นลงอยู่ตามปกติหาความเที่ยงไม่ได้ฉะนั้นจริยาใดที่เขาทําให้เป็นที่ขขาเืืนใจเราโดยปกติเรามักจะโกรธในสิ่งที่เขาทาเป็นที่ไม่ชอบใจเรา นี่เราแทนที่จะโกรธแล้วก็โยนความโกรธทิ้งไปเมว่าถ้าเราจยโกรธพระจันทร์และพระอาทิตย์เมื่อเวลาจะรับไปในตอนเย็นพระอาทิตย์รับไปแสงสว่างหมดไปสร้างความลําบากให้ใจเราเราต้องหาแสงสว่างอื่นมาแทนที่เวลาตอนเช้าพระอาทิตย์ปรากฏมีเราก็ดีใจถ้าพระอาทิตย์จะรับไปเราก็โกรธพระอาทิตย์อันนี้ก็ไม่เิยประโยชน์ กพราะยังไง,งไงตอนเชาออ้าพระทิ็ปรากฏต,ตอนเย็นพระทิศรับหายไปมันเป็นของธรรมดายอย่างนี้เราจะไปนั่งโกร,ตรธตัวทิศที่กำลังจะรับไปจะดีใจเมื่อดวงทิศปลากฏมันก็ไม่ใช่ของที่ทําอย่างนั้นต้องธรรมดามันมเป็นอย่างนั้นที่กฎธรรมดาที่ดวงพระทิศรับไปถ้าเราไม่พอใจพระทิศส,ส,ส่งปรากฏขึ้นเราดีใจ เป็นกิจท,ท,ท,ที่ไม่ควรทําชั้นใดคืออารมณ์ที่ไม่ควรคิดชั้นใดจริยาของบุคคลนั้งหลายวาจาเขาบุคคลนั้หลายที่สร้างความขาัดเือนให้เกิดใจเราเม็นที่ไม่พอใจเราแล้วเราขัดเคืนอนเขาไม่ควรจะมีอาการอย่างนี้ปรากฏเช่นกันทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนในโลกยังเป็นธาตของกิเลสตัณหาอุปาทานและกุสลกรรม ที่เขาสร้างความเป็นที่ไม่พอใจให้เกิดแต่เราลงคิดถึงว่าทั้งตัวเราก็แล้วกันเราเคยคิดไหมว่าเราอยากจะสร้างความชั่วอยากจะทำชั่วอยากจะพูดชั่วอยากจะคิดชั่วที่ความจริงตามความรู้สึกของเราไม่มีอย่างนี้ตะงนั้นเมื่อก็อะไรก็ถ้าเราทําความชั่วเพื่ที่ไม่อพอใจผู้คนอืน่น เราก็เป็นศัตรูกับเขาเขากัเราก็ไม่มีความเป็นมิตรกันคนเมื่อไม่มีความเป็นมิตรกันมันเป็นศัตรูกันก็ไมเแด่ความเดือดร้อนฉะนั้นคนทุกคนไม่ต้องการศัตรูแต่ว่าที่ทําไปอย่างนั้นก็เป็นเพราะเหตุเรู้เท่ามไม่ถึงการเพราะอะไรเพราะว่ากิเลสความเศร้าหมองของจิตความโคงค่ของจิตก็กิเลดดสปวดหังวามเิบหลาย ตัญหาเป็นบันดาลให้เกิดความพยานอยากให้สร้างความชั่วโกกลัวอาปาทานมันติดฝังความรู้สึกความรู้สึกดีผิดรู้สึกผิดรู้สึกชอบเสียเห็นว่าการทำความชั่วเป็นของดีอาโกสุน่าจำเมื่อจิตมาสร้างมันมีคมอย่างนี้เพราะเาอำนาจกิเลสติดใจเชื่อสร้างความช่วยเกิดขึ้น นี่เป็นอันว่าคนทั้งหลายเ็ามีกิเลสตัณหาปาทานและกุศลนรกมผิดบังใจที่ทำความชั่วคนประเภทนี้เป็นคนที่น่าสงสารเพราะเขามีความทุกข์ในชาตินี้ต้องมีความทุกข์ในสัมภารยภพฉะนั้นพระองค์สมเด็จพระนารายณ์จะให้แก้ความรู้สึกตอนนี้ด้วยอำนาจพระมวิหารสี จิตมีปกติคิดไว้เสมอว่าเราจะมีความรักความเมตตาบุคคลหลายถ้าสัตว์ทั้งหมดถ้าเขาทําความผิดเราจะให้อภยัยจะไม่มีความรู้สึกใระดในการเป็นศัตรูกับเขารายการที่สองแทนยโต้ตอบในการกระทําที่รุนแรงกลับให้อภยัยคือมีความองสารปราถนาจะประคับประคองเขาให้มีความสุข เราเราเราจะไม่ช้าด้วยสิยาเขาเมื่อเขาได้ดีเราจะพอดีดีด้วยถ้าเสียงใดเป็นกฎของกรรมยับยั้งไม่ไหวท่านเราจะวางเฉยเพราะว่าเป็นเหตุสุี่ใช้ที่เราจะช่วยได้ที่อย่างหนึ่งที่อย่างหนึ่งถ้าอารมณ์ของ็ไม่หารสีเป็นที่ไม่ถูกใจเราเพราะเป็นอารมณ์คิดกิจอาจจะสั้นบางกิจก็มาคนจ้าต้องการอารมณ์ปัก ถ้าต้องการอารมณ์ปากพระพุทธเจ้าก็มีกรรมฐานให้ทำก็คือนั่นใช้กระสินสีบริการและกระสินสีแดงกระสินสีเหลืองกระสินสีเขียวกระสินสีขาวอย่างใดอย่างหนึง่งทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิถ้าการสินนั่งสีบริการนี้สามารถจะกดอารมณ์ที่เป็นโสะพยาบาตคือความโกรธความปยาิบัติกองล่างกองฐานที่น่าไป แล้วหลังจากนั้นก็เอาประทับคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระจอมไกรพิสกายะทิ่ได้แต่มาพิจารณาว่าเราก็ดีเขาก็ดีจะมานั่งโกับัู้ประโยชน์อะไรมาแต่ภาพร่างกายของเรากับของเขามันก็ไม่ใช่มีใครเป็นเจ้าของมันเป็นของกิเลสตัณหาควาทันนากุศลดกรรมที่เราโกรธที่เราโกรธคันห้าของเขา เขาโกรธเราเขาแสดงการต่อเราก็แสดงต่อการขันห้าของเราที่เขามุ่งบรรทุศไย้ม่มุ่งบรรทุสไดยขันห้าไม่ใช่มุ่งบรรทุศไดยเราตัวจริงฉะนั้นเราเชื่อองค์สมุดพระธมารสาเมตวร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเขาเยี่นดากายพยุวากายเขาคิดปรรทุสไายกายก็เป็นเรื่องของเขาเราปล่อยไปทำใจของเราให้เป็นสุขอรันดาพุทธบริษัท ความจียงวิธีนี้เราแนะนำคาาำมัมนสัําหรับตาราก็มีแต่ว่าการเราพูดไฟังอย่างนี้ก็ถือว่าเปีนหัวข้อเท่านั้นการจะเข้าถึงอารมณ์นี้ได้เพียงไรก็อยู่ที่การฝึกใจขระบรรดาท่านผูบริษัทโดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกแบบนี้ให้ระงับการผู้สร้างขงาจิตไว้ให้มาก,กนั่นก็คือทรงอนาปานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์พระบรรดาท่านุทธบริสัท ตอนนี้ไปขอทุกท่านทางกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรูล้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจรารณาตามอัธยาใัยี่กว่าจะดดนรัญญาณบอกกมดเวลา